ธรรมะคือเพื่อนแท้ที่ไม่เคยทอดทิ้งเราแม้ในยามลำบาก มีใครบ้างในชีวิตที่เราจะมั่นใจได้ว่าจะอยู่เคียงข้างเราไปตลอดไม่ว่าช่วงเวลานั้นจะเป็นสุขหรือทุกข์บางคนอาจตอบว่า ครอบครัว หรือเพื่อนสนิท บางคนอาจตอบว่า คู่ชีวิต หรือแม้แต่ทรัพย์สมบัติ แต่หากพิจารณาให้ลึกซึ้งจริงๆ สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถอยู่กับเราได้ตลอดกาลครอบครัวอาจแยกจากกันด้วยความตายเพื่อนสนิทอาจห่างหายคู่ชีวิตอาจเปลี่ยนใจหรือแม้แต่ทรัพย์สมบัติก็ไม่อาจนำติดตัวไปได้เมื่อเราละโลกนี้ไปแล้ว สิ่งเดียวที่ไม่เคยทอดทิ้งเราคือธรรมะ เพราะธรรมะคือสัจธรรมของชีวิตคือความจริงอันประเสริฐที่ไม่เคยเปลี่ยนไปตามกาลเวลาไม่ว่า เราจะอยู่ที่ใดอยู่ในฐานะไหนสุขหรือทุกข์ธรรมะก็ยังคงเป็นเพื่อนแท้ที่พร้อมจะอบอุ้มใจเราเสมอ ลองนึกถึงเวลาที่ชีวิตเต็มไปด้วยความทุกข์ความทุกข์จากการสูญเสียความทุกข์จากความผิดหวังหรือแม้แต่ความทุกข์จากความกลัวและความไม่มั่นคงในชีวิตสิ่งใดเล่าที่จะช่วยปลอบประโลมใจเราได้จริงๆคำพูดของใครบางคนอาจทำให้เราดีขึ้น ชั่วขณะการหาความสุขจากสิ่งภายนอกอาจช่วยให้ลืมทุกข์ได้ชั่วคราวแต่เมื่อความจริงหวนกลับมาความทุกข์ก็ยังอยู่ที่เดิม ตรงนี้เองที่ธรรมะเข้ามาเป็นเพื่อนแท้ของเราเพราะธรรมะจะคอยสอนว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นย่อมดับไป ความทุกข์ที่เรากำลังเผชิญไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดมันเป็นเพียงเหตุการณ์หนึ่งที่ผ่านเข้ามาและจะผ่านออกไปหากเราเข้าใจตามความจริงนี้ใจเราก็จะค่อยๆเบาสบายขึ้น ธรรมะยังสอนว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การครอบครองไม่ได้อยู่ที่เราจะต้องมีมากกว่าคนอื่นแต่ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ใจที่รู้จักพอใจที่วางลงได้และใจ ที่ไม่ยึดติดหากเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันโดยไม่หมกมุ่นกับอดีตและไม่กังวลกับอนาคตเราจะพบว่าความสุขไม่ได้อยู่ไกลเลยแต่อยู่ที่ใจของเรานี่เอง มีตัวอย่างหนึ่งในพระไตรปิฎกเล่าไว้ว่าครั้งหนึ่งมีเศรษฐีผู้มั่งคั่งมากเขามีทรัพย์สินเงินทองมีบริวารมากมายแต่เมื่อเจ็บป่วยใกล้ตายไม่มีใครช่วยเขาได้แม้แต่เงินทองที่สะสมมาก็ไม่อาจป้องกันความตายได้เขาจึงรู้สึกทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสแต่ตรงกันข้ามมีภิกษุผู้หนึ่ง ซึ่งมีเพียงจีวรสามผืนฉันอาหารวันละมื้อไม่มีทรัพย์สมบัติใดๆแต่เมื่อถึงวาระสุดท้ายกลับยิ้มได้เพราะมีธรรมะเป็นที่พึ่งธรรมะได้ทำให้ใจของท่านสงบไม่หวั่นไหวไม่หวาดกลัวความตาย นี่คือความแตกต่างระหว่างผู้ที่มี ธรรมะเป็นเพื่อนกับผู้ที่ไม่มีธรรมะเมื่อถึงคราววิกฤต ในชีวิตธรรมะจะช่วยให้เราไม่จมอยู่ในความทุกข์แต่กลับทำให้เรามองเห็นความจริงและยอมรับสิ่งต่างๆได้อย่างสงบ